สวัสดีทุกคน วันนี้พามาเที่ยว ทางไปสวนเนาะ ดูมีความแบบ แห้งแล้งแหละ เพราะว่าหมดฤดูเก็บเกี่ยว แต่พอไปถึงสวนเรามันก็จะรกหน่อย เพราะว่ามันเป็นสวนอะนะ มันต้องคอยตัดหญ้าอะไรเงี้ย มันมีน้ำมีอะไรก็จะทำให้ต้นหญ้าสูง แล้วก็พอรอบข้างมันแห้งแล้งใช่ไหม แล้วมันเป็นสวน มันก็เป็นเหมือนโอเอซิสน่ะ
ที่มันตัดได้
ทั้งกาทั้งหนูอะไรเงี้ยก็จะมาทำลายผลผลิต
แต่มันเหลืองๆมันใช้ไปอะตัดไป
ได้บ้าง
จะไปหาชั้นสอง
ก็ทำให้ได้ผลผลิตไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ ทีนี้วันนี้เขามาดูกันว่าเขาจะสามารถขุดสระเพิ่มได้ไหม พ่อกับแม่เราอะ เพราะว่า พ่อเราบอกว่าเนี่ยถ้าปีนี้นะ พายุไม่เข้าหรือว่าฝนไม่ได้ตกเยอะขนาดนี้ ปาล์มอาจจะ ชะงักผลผลิตแล้ว เนื่องจากว่าที่สุรินทร์บ้านเราอะมันไม่มีชลประทานมาจนถึงตรงตรงที่ที่เราอยู่อะฉะนั้นเราก็ต้องแบบเออมีการช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นทำอะไรได้ก็ทำไป แต่คราวนี้แม่เราก็บอกว่า เออ ผลผลิตของเรายังได้กำไรไม่เท่าไหร่เลย เพราะการขุดสระนะมันใช้เงินเยอะนะอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็บอกแม่ไปว่าก็ทำทำไปเถอะก็เป็นมรดกโลกทั้งนั้น แล้วแม่เราก็บอกว่า ยังไม่รู้เลยจะให้ใครไม่เห็นมีใครมาดูสักคน เราก็แบบ เออเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะมาช่วยเที่ยวสวนให้ก็คือมาดูก็คือดูแต่ตานี่แหละ เพราะว่าเอาจริงปะ รถเราอีปามี่เนี่ยคือพ่อเราตั้งชื่อรถว่าอีปามี่มันเป็นรถมือสองรถกระบะที่พ่อเราใช้ขนปาล์มไปขายนี่แหละ <laughs> เลยขับไม่เป็นเลยนาย มันเป็นเกียร์กระปุก เออแต่ก็ดูไป